และถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจงานลำโพงเครื่องเสียงแบบ high-end ที่พลังสุดยอดอย่าง Confidence 50 ต้องมาที่ห้องนี้เลยค่ะ Prestige HiFi สวัสดีคะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่รับทุกท่านนะฮะก็ทอมมี่ร้าน Prestige HiFi ครับผมอ่า
เจอกันอีกแล้วกับพี่ทอมมี่นะคะพี่ทอมมี่คะเมื่อกี้เห็นพลังเสียงน่าจะยิ่งใหญ่สุดๆไปเลยนะ
ครับ อลังการครับงานนี้จัดให้แบบชุดใหญ่สุดที่ค่อยเคยออกงานมานะฮะก็จะ
อลังการ ค่ะ ขอทราบรายละเอียดได้ไหมคะว่าวันนี้
ได้ครับ
นำลำโพงชุดนี้มาขับกับอะไรบ้าง
อ่าฮะก็ลำโพงเป็น Dynaudio Confidence 50 นะครับ เป็นยังไม่รุ่นท็อป มีท็อปกว่านี้อีก
อืม
มีใหญ่กว่านี้อีก แต่ว่าเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ก็ต่อให้ห้องอื่นก่อนนะเราขอชุดกลางๆนะแล้วก็
อืม ค่ะ
Dynaudio รอบนี้เราจับคู่กับ Accuphase ซึ่งเราทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็งานนี้ High End Audio ให้ Accuphase A300 Monoblock มาเลย Class A
ค่ะ
125 วัตต์ Class A ตัวท็อปมาเลยนะฮะ ส่วน pre ก็เป็น pre รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมา ก็คือ C 2900 ก็ทั้งสามอันนี้ยังไม่ค่อยพ้น burn ดีนัก พยายามเผาแล้วแต่ยังไม่ค่อยสำเร็จ ยังไม่ค่อยเกรียมนะฮะ แล้วก็ต้นทางฝั่งดิจิตอลก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ใช้ dCS Rossini Apex DAC นะฮะ จับคู่กับ Vivaldi Master Clock นะฮะ สายข้างหลังไม่อยากจะบอกว่า ใช้ Odin Gold สาย clock เป็น Odin Gold เส้นละล้าน
ทำไมอะคะ ทำไมล่ะคะ
มันเสียงมันดี
ทำไมเราไม่ทำตามล่ะคะ
<laughs> ไม่มันจะแพงกว่ามือแพงกว่าเท่า DAC ครับ แล้วก็ปกติพวกนั้นใช้ในพวกVivaldi
ค่ะ
หรือว่า
อืม
ตัวใหม่ล่าสุด Varese อะไรพวกเนี้ยฮะ แล้วก็ Music Server เราใช้ Innuos ZEN Next-Gen นะฮะ มี
ค่ะ
Zenith Next-Gen ด้วยอยู่ห้อง Deco ห้องติดกัน Deco 2000 เอา
อื ม
ออกด้วย Zenith Next-Gen ส่วนผมออก Zen NG เพราะของเขาแพงกว่า
ค่ะ อืม นี่ก็คือ
<laughs> พอชุดก็ใหญ่กว่านะฮะ
อนาล็อกอะนะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ใช้ Network Switch ของ Innuos PhoenixNET กับ Fidelizer Airstream 2 นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ต้นทางฝั่ง Analog จะเป็น J. Sikora Reference ตัวท็อปเลยกับ tonearm KV12 Max ก็ท็อปเหมือนกัน นะฮะ แล้วก็ เซตนี้เล่นผ่าน phono Nagra Classic Phono นะฮะ
ค่ะ
ก็อีกเซตหนึ่งที่ ไม่ค่อยเปิดเพราะว่าหูเสีย ฟังคุณฟัง reference แล้วคุณมาฟังไอ้ initial line นี่ก็ รู้สึกเศร้านิดนึงเพราะเสียงมันสู้ไม่ได้ราคาแต่ราคาผิดกันเยอะ
มันก็เหมือนเราได้ทดสอบพลังเสียงที่มันดีที่สุดไปแล้วพอเรามาลงมาข้างล่างเราก็จะ
ใช่ ใช่เหมือน ใช่เหมือนคุณประขับเบนซ์เอส BM Series 5คุณมาถอยมาซีรีส์3มันคนละ feel กันนะฮะ ก็ Initial Line นี่จับคู่กับ Accuphase C47
ค่ะ
C57 มาไม่ทัน ก็งานก็เดี๋ยวรอ
ก็เดี๋ยวครั้งหน้าละกัน
ครั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ยฮะนะแต่ตัวนี้ก็ถ้าใครอยากได้ก็กระซิบมาได้นะครับ ปล่อยได้ปล่อย สายเส้นสายทั้งหมดใช้ของ Shunyata Research เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดคือ Alpha X นะฮะ ก็ที่จริงมี Sigma เอ้ย yeah มี X Sigma X บ้าง
ค่ะ
แซมแซมเพราะว่าสาย demo มาไม่ทัน มาไม่ครบด้วยก็เอาเท่าที่มี
อืม
แต่ว่าก็มีหลักๆก็คือ สายลำโพง Alpha X สายไฟ Alpha X หลายเส้น
ค่ะ
แล้วก็สายไฟ Sigma X สาย Analog เป็น Alpha X ผสมกับ Sigma X คือรุ่น
ก็คือผสมผสานกันมา
ผสมกันคือรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็นซีรีส์สูง ก็คือยังไม่ให้รุ่นท็อปแต่เป็นรองท็อปกับรองรองท็อป
อืม แต่หนูเชื่อว่าพี่ทอมมี่เนี่ยต้องจัดชุดเซตที่มาให้คนที่อยากจะมาชมมาฟังแล้วก็เห็นบอกว่าจะไม่ขนกลับ
ครับผม ก็ ใช่ฮะ อยากจะไม่ขนกลับครับ อยากขนส่งบ้านลูกค้าเลยอะไรประมาณนี้ครับผมก็ทุกคนคิดอย่างเงี้ยแหละเวลาออกงาน
<laughs> โอ้ ก็เอาไป burn ต่อที่บ้านเพราะตรงนี้ยังเผาและยัง
ใช่อ่าฮะ
burn แค่3 วันนี่อาจจะยังไม่จุใจต้องเอาไปเผาต่อที่บ้านได้
ใช่ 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 อันนี้ใช่ชุดใหญ่ที่มีชุดข้างหลังอีกแต่เปิดได้แค่แนวเสียงก็คือเป็น
ให้แนวเส้นเสียงว่าแบบเป็นยังไงประมาณไหน
Accuphase ประมาณนี้ เพราะว่าห้องตอนแรกที่เราจองมาก็นึกมาดูก็นึกว่าใหญ่ตอนห้องโล่งๆพอขนของเข้ามาจริง
ค่ะ
เอ้ยไม่พอไว้ที่ฮะ
อ๋อ
ก็มีเอาลำโพง Dynaudio Confidence 20 คู่เล็กกว่าคู่นี้มา
ค่ะ
ขับด้วย Accuphase E 800S ซึ่ง
ค่ะ
ใหม่ล่าสุดเพิ่งมาถึงไทยเหมือนกัน ก็ตัวนี้ยังไม่พ้น burn ดี
อืม
High end burn มาให้สัก 50 ชั่วโมง
อยากจะถามพี่ทอมมี่หน่อยอะค่ะว่างานเมื่อวานเนี้ยค่ะจากการดูแล้วงาน
อ่าฮะ
BAV High End Show เราจัด3วันถูกไหมคะเมื่อวานเป็นวันที่ 6มิถุนา
อ่าฮะ ครับ ครับ
ครั้งเนี้ยอยากจะสอบถามพี่ทอมมี่ว่าเมื่อวานมันมีใครที่มาสนใจอะไรเป็นพิเศษ
ก็คนให้ความอย่างเมื่อวานหมอแกเลิกมาทำกิจกรรมกับโรเบิร์ตซิโคล่าเป็น
ค่ะ
MD ของ J. Sikora ก็มี session คนล้นห้อง
โอ้
แน่นห้องนะฮะก็สอบถามคือหมอก็
โอ้โห
ถามเรื่องเกี่ยวกับพวกการดีไซน์ของ J. Sikora เป็นยังไงแล้วก็ทดสอบอีกอันที่พี่หมอทำคือเอาแผ่นเสียงที่แกใช้ทดสอบ
อ๋อ
turn อะ
ค่ะ
มาเปิดให้เราฟังกัน แล้วก็บอกว่าเอ้ยแผ่นนี้ต้องฟังเสียงเปียโนฟังเสียง timing อะไรพวกนี้ประมาณอย่างเงี้ยฮะ
โอ้โหรายละเอียดเยอะมากอืม
ก็ให้ความรู้ คนที่เล่นแผ่นเสียงน้ำลายไหลเป็นแถวเลยเพราะว่าพี่หมอนี่นั่งจ้องแผ่นเสียงเฮ้ยแผ่นอยู่ครบป่ะ
โอ้โหถ้าใครพลาดเมื่อวานไปไม่เป็นไรวันนี้ล่ะคะวันนี้เป็นไง
ล้อเล่นล้อเล่น ก็ วันนี้เป็น session ของอาจารย์วิจิตรบุญชูจะมา
อืม
ถ้าจำไม่ผิดจะบ่าย 3:30มั้ง
ค่ะลองติดตามได้วันที่7 มิถุนายนนี้
พี่วิจิตรบุญชู ใช่ ใช่วันนี้แหละ
วันนี้อืม
แกจะพูดการเล่นดิจิตอลกับอนาล็อกอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมยังขอสคริปต์อีกที มีหัวข้อเดี๋ยวขอดูสคริปต์อีกที
ได้ได้พี่ทอมมี่คะแล้วด้านนู้นคือ
เป็นชุดเล็กอะที่จริงผม กะจัดให้เปิดให้ฟังแต่ว่าก็คือเป็น Confidence 20 กับ Accuphase E 800S ตัวล่าสุด
หนูมองว่านั้นเหมือนเป็นแบบในส่วนของคอนโดปะ
CD มันที่จริง
อยากได้
Living Serious Living Room อันนี้ก็หลายล้านอยู่
ก็คือ
ใช่ อย่าง CD Player ก็เพิ่งแกะใหม่เลย High End Audio CD หมด
ก็ดีแล้วที่หนูมางานนี้ไงเพราะว่าหนูคงแบบ
ก็เลยแกะตัวใหม่ 570 ตัวนี้ก็ใหม่เพิ่งยังไม่พ้น burn เพิ่งแกะเมื่อวันพุธแล้วก็
เออ
เปิดในงานเนี่ยไม่อะไรยังไม่พ้น burn ก็
ค่ะ
แล้วก็ DAC ใช้ของ dCS LINA DAC กับLINA Master Clock
โหเห็นเล็กๆแบบนี้นี่ ขนลุกเลยนะแบบพลังเสียงที่พี่บอกว่าโอ้โห
ขนลุก พลังเสียงใช่อลังการยังไม่ดีที่สุดแค่ฟังพอเป็นแนวได้
อือหือ
นะฮะแล้วก็ประมาณเนี้ยคือตอนแรกกะจะจัด2ชุดไม่ไหว
แต่ก็ถือว่าจัดมาให้ชมเยอะนะคะเพราะว่าแค่นี้ก็
อ่าฮะ ก็
test แบบฟังกันจน
มันคือเราเทียบได้อนาล็อกดิจิตอลอะไรมันมีดีคนละแบบนะฮะแต่ถ้าคุณเทียบ
ค่ะ ค่ะ
turn สองตัวมันราคาผิดกันเยอะ ถามว่าเสียงดีไหมเสียงดี
ได้
เจอตัวนั้นเข้าไปจบเห่
ก็มาเจอพี่ทอมมี่ได้ที่ห้องนี้
ใช่
อยู่ตั้งแต่
ใช่
11 โมงเช้าจนถึง 3ทุ่ม
ประมาณ 11โมงเช้าถึงฮะ3 ทุ่มเลยเหรอ
ใช่
ก็ไม่มีคนก็ เราก็ไป
พี่ต้องอยู่เพราะคนห้องนี้เยอะ <chuckles>
เอ อไม่ทุ่มหนึ่งก็เพ่นกันหมดแล้วเมื่อวาน
อาแต่ถ้าใครอยากจะมาช่วงปลายๆก็มากันได้จนถึง 3 ทุ่มนะคะ
แต่ว่ามานั่งคุยกันใช่ เดี๋ยวกินกลางก่อนครับ <laughs> กินกลางก่อนครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเกิดเปิดมาแล้ว3 ทุ่มห้องปิด
<chuckles>
<laughs> นะฮะ
ยังไงก็พี่ทอมมี่คะฝากกับผู้ชมทางบ้านที่ยังไม่เดินเข้ามาชมงานกันบ้าง
ครับผมก็ Prestige HiFi อยู่ห้อง Apartment 4 ชั้น 9 ที่งาน BAV High End Show 2025 นะฮะที่โรงแรม Bangkok Marriott Grand Marquis สุขุมวิท 22 ได้ชื่อโรงแรมครบไหม
ค่ะ ก็พูดง่ายๆว่าเดินทางสะดวก
อ่า
รถยนต์ที่จอดรถก็ง่ายที่สำคัญนะคะ
อ่าฮะ เยอะ
BTS พร้อมพงษ์นะคะ ผ่าน M Sphere หรือว่าสวนมาได้ง่ายๆเลย
นะฮะ สวนอ่า
โรงแรมนะคะ Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิท 22
อ่า
แล้วก็งาน BAV High End Show 2025 ครั้งนี้จัด
อ่าฮะ
3 ชั้นค่ะ
ครับผม
3 ชั้น 3 นะคะ ชั้น 9 แล้วก็ตอนนี้ชั้น 11 ก็เปิดแล้วใช่แต่ตอนนี้เราอยู่ชั้น
11 เปิดแล้วใช่
9 นะคะ
อ่าฮะใช่
ยังไงก็ฝากเอาไว้ให้ทุกคนมาเดินชมงานด้วยกันนะคะ
ก็พวกเราตั้งใจ ออกงานกันขอให้มาชมกันเยอะๆครับนะฮะ
ขอบคุณพี่ทอมมี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องปอครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ